ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ สิบแปด จังหวัดสงขลา ตั้งอยู่ สี่ร้อยสามสิบเก้าทับหนึ่ง หมู่ที่ สอง ถนนสงขลาเกาะยอ ตำบลพะวง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา เดิมใช้ชื่อว่าศูนย์ช่างที่ เก้า และได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นศูนย์ช่างสหกรณ์ที่ เก้า จังหวัดสงขลา ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตและการบำรุงรักษาที่ เก้า จนมาเป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ สิบแปด จังหวัดสงขลา ก่อตั้งขึ้นภายใต้การดำเนินงานของกรมส่งเสริมสหกรณ์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีบทบาทหลักในการเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ ถ่ายทอดเทคโนโลยีและส่งเสริมการพัฒนาสหกรณ์ครอบคลุม สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จะประกอบด้วยจังหวัดยะลา จังหวัดปัตตานี จังหวัดนราธิวาส เป้าหมายหนึ่ง เพื่อให้สมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรประชาชนทั่วไปมีความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับอุดมการณ์ หลักการและวิธีการสหกรณ์ สอง เพื่อให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรมีการบริหารการจัดการที่ดีมีความมั่นคงเข้มแข็งเป็นที่พึ่งของมวลสมาชิก สาม ให้บุคลากรของขบวนการสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรมีศักยภาพเป้าหมายหลักและสิ่งที่ศูนย์มุ่งมั่น วิสัยทัศน์มุ่งถ่ายทอดความรู้เพื่อพัฒนาและส่งเสริมสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรให้เข้มแข็งและทันต่อการเปลี่ยนแปลง เป็นที่พึ่งของมวลสมาชิกนำไปสู่สังคมสันติสุขใน สาม จังหวัดชายแดนใต้ พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับอุดมการณ์หลักการวิธีการสหกรณ์แก่บุคลากรสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและประชาชนทั่วไป สอง ส่งเสริมพัฒนาระบบสหกรณ์ให้มีความเข้มแข็ง โดยพัฒนากระบวนการเรียนรู้ในการเพิ่มขีดความสามารถด้านการบริหารจัดการ การดำเนินการธุรกิจและเทคโนโลยีให้แก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร สาม ถ่ายทอดเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผลสามารถบริการให้แก่สถาบันเกษตรกร สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรได้ทั่วถึงตรงตามความต้องการ งานฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากรจัดอบรมหลักสูตรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการสหกรณ์ให้แก่สมาชิกสหกรณ์ ส่งเสริมพัฒนาผู้นำสหกรณ์และบุคลากรที่เกี่ยวข้องเขตพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ สิบแปด จังหวัดสงขลาครอบคลุม สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยดำเนินโครงการส่งเสริมอาชีพต่างๆเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตของสมาชิกสหกรณ์และชุมชนเช่นผู้ปลูกผลิตยางพาราการเกษตรทั่วไปสหกรณ์ประมง และนอกจากนี้ศูนย์ได้ดำเนินการขับเคลื่อนในการเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการสหกรณ์ตามหลักอิสลาม โดยจัดตั้งศูนย์เรียนรู้สหกรณ์อิสลาม ผ่านระบบออนไลน์ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ความรู้สหกรณ์อิสลามให้แก่ผู้ที่สนใจผ่านเว็บไซต์ของหน่วยงาน และเพจ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่า ศูนย์เรียนรู้สหกรณ์อิสลาม สามารถติดต่อศูนย์ได้ทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เว็บไซต์เพจ เฟซบุ๊ก ได้ที่ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ สิบแปด จังหวัดสงขลา